สองพี่น้องคู่ซี้แห่งบ้านเดอะสตาร์ดิว อรุณพงศ์และนท พนายางกูร นอกจากจะชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกันแล้วนะคะ ทั้งคู่ยังมีหัวใจรักศิลปะเหมือนกันอีกด้วย พอมีเวลาว่างก็เลยจับมือกันมาสร้างสรรค์ความสุข ด้วยการสอนศิลปะให้กับน้องๆ มูลนิธิบ้านสร้างสรรค์เด็ก สถานที่รองรับเด็กด้อยโอกาสทางสังคมค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็เผยว่ารู้สึกอิ่มเอมสุดๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างจินตนาการของน้องๆนอกจากจะมาช่วยสอนศิลปะในวันนี้แล้วนะคะ สาวนทหวานใจหนุ่มพีทพัชระก็ยังมีโปรเจกต์การกุศลที่ร่วมทุนกับเพื่อนๆ ซื้ออุปกรณ์ดนตรีไปสอนที่สถานพินิจเด็กและเยาวชน หลังเคยไปเป็นอาสาสมัครสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆที่นั่นมาแล้วค่ะ
นนเชื่อว่าเด็กๆที่สถานพินิจอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะบางคนเข้ามาเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าน้องๆเขาควรจะได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการให้อภัยเขาควรจะได้รับโอกาสอีกโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปอย่างเงี้ยเข้าไปไปเล่นดนตรีกับเขาไปสอนเขาจะได้บอกบอกเขาว่าเฮ้ยโลกภายนอกมันยังมันยังโอเคนะ
ส่วนจะชวนหวานใจหนุ่มพีทพัชระไปร่วมกิจกรรมดีๆด้วยหรือเปล่านั้น สาวนทก็ยิ้มตอบแบบเขินๆว่าไม่